สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ Elden Ring นะครับผมแล้วก็เราก็มาอยู่กันใน mod <laughs> จูจูสึอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเป็น skin นะครับผมแต่วันนี้เรามากันแบบที่เป็น move set เลยนะครับผม นะฮะสังเกตว่าผมจะมี นิ้วสุคุนะอยู่เห็นไหมแล้วก็ดวงตาริคุกันของโกโจนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า2 item ชิ้นนี้ก็เป็น keyword สำคัญในการที่จะ ทำให้เกิด moveset ของมหาเวทผนึกมารนะครับผม วันนี้ผมแต่งตัวเป็น โกโจนะครับผมในเวอร์ชั่นชุดอัปมงคลก่อนนะครับผม โอเค สไตล์ง่ายๆครับโจมตีด้วยธรรมดา นี่คือ moveset ของตัวโกโจนะไอตัวของสุคุนะนะฮะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบโจมตีด้วยกายภาพแล้วก็โจมตีด้วยหอกนะครับผมแต่ว่า ผู้พัฒนาเขาใส่มาเป็นง้าวนะครับผม นะครับแล้วก็โจมตีหนักครับ นี่เห็นไหมจะโจมตีด้วยง้าวนะครับผมแต่ว่าความจริงมันจะเป็นหอกนะความจริงไออาวุธที่สุคุนะใช้เนี่ยจะเป็นหอกนะครับผม แล้วก็ท่า special ฮะ ก็เรียกว่าจะใช้เป็นการใช้ท่าผ่าโลกานะฮะ นี่นะครับผม โอเคต่อไปก็มาดูในรูปแบบของตัวของโกโจกันนะครับผมโกโจจะเป็นการโจมตีด้วยกายภาพซะส่วนใหญ่นะครับผมเป็นหมัดนะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับไอ้ skill ระยะประชิดของ Elden Ring อ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าของเขาจะดัดแปลง มาให้มันดู smooth มากกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการโจมตีแบบ โจมตีหนักนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นท่า parry ซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเคแล้วก็ท่าไม่ตายพิเศษฮะ สังเกตไหมว่าคืออะไรมันคือโคคุเซนฮะหรือประกายทมิฬนั่นแหละนะครับผม แล้วก็นอกจากมีอาวุธแล้วนะฮะก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น skill นะ skill นี้เป็น skill เฉือนนะครับผมเป็น skill เฉือนของสุคุนะ สามารถใช้ได้ในหลายระยะเลยอะ ใช้ระยะไกลก็ได้นะครับผม ใช้ระยะประชิดก็ได้นะฮะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น ธนูไฟนะครับผมหรือฟูกะนะครับผม นี่นู่นเลย เห็นไหม ยิงทีเดียวตายคุณผู้ชมฮะแต่ว่าต้องคำนึงหน่อยนะเพราะว่า ระยะการยิงเนี่ยมันถือว่ามันไกลพอสมควรเลยนะผมถ้าไม่กะระยะให้ดีเนี่ยอาจจะยิงไม่โดนนะฮะเห็นตัวอย่างเห็นอย่างไอ้แพะตัวนั้นไหม ตอนนี้ผมยิงมันไม่โดนเลยนะ เนี่ยบางทีก็ยิงโดนบ้างบางทีก็ยิงไม่โดนนะฮะ ต่อไปครับเป็น อารามสงฆ์นะครับผม อารามสงฆ์เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบว่า กลางสุสานมาแล้วก็ฟาดฟันใส่ศัตรูนะแต่ว่ามันจะเป็นการเหมือนกับว่าบัฟความสามารถให้กับตัว อันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะทำให้แบบว่ายังไงอะ damage ของตัวโจมตีพิเศษเนี่ยแรงขึ้นนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะสำหรับไอตัวอารามสงฆ์นะครับผม ต่อมาครับเป็นไสยเวทย้อนกลับนะฮะ ก็คล้ายๆกับไอเนี่ยคุณผู้ชม ทันไอในกรณีที่เราเลือดน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ศัตรูตีก่อน ศัตรูแถวนี้อยู่ตรงไหนวะ มาแล้ว เดี๋ยวไปให้มันตีก่อนนะครับผม เฮ้ยตีกูดิเร็ว มา ชิบหาย กดผิดไอ้เหี้ย จะให้มันตีเรานะฮะ โอเคมาตีเราตีไอ้เหี้ยตีมึงไม่ได้เดี๋ยวมึงตายโอเค นั่นแหละตี ให้แบบเลือดเหลือประมาณกลางๆหลอดก่อนนะฮะ เอาเข้าไป โอเคพอก่อน สังเกตนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะกดL1 ให้คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วก็ ดูครับ นี่เห็นไหม มันจะคือการใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับผมหรือที่เรียกกันว่าคือฮิวนั่นแหละนะครับผมฮิวเลือดนะครับผมตราบใดที่เรายังมีมานาอยู่ พอสมควรเนี่ยเราก็สามารถกด L1 ได้แบบรัวๆเลยนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นRO นะครับผมหรือ ไสยเวทสีน้ำเงินสีครามนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวผมไปลองสาธิตตรงนี้ดีกว่า คุณผู้ชมจะได้เห็นแบบ เป็นรูปธรรมหน่อยนะฮะ นี่เลยที่ฟาร์มไก่ของเรานะครับผม เดี๋ยวไอ้ลิงก์ move set อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็วิธีลงก็คล้ายๆกับตัวคลิปที่แล้วอะที่ผมเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมดูไปวิธีลงเหมือนกันเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะนำเสนอตัวไสยเวทสีน้ำเงินสีครามให้ดู นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นการรวมศัตรูเข้าด้วยกันแล้วก็นี่ครับไสยเวทโมราสกิ แต่ข้อเสียของมันคือต้องยิงในระยะวิถีเดียวกันนะไม่งั้นมันจะยิงไม่โดนนะฮะ ต่อไปไสยเวทสีแดง เยอะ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  โอ้ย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 เยอะเยอะเยอะ เออตายเลยสัตว์เอ้ยโอเคไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้รูนฮะไม่ค่อยมีปัญหา โอเคเอาใหม่ เราอยู่ใกล้รูนนะฮะ ก็คือสีน้ำเงินก็คือรวมศัตรูคือเหมือนกับว่าเป็นแรงดึงดูดเข้าหากันนะครับผม นี่อย่างนี้แล้วก็ใช้ มูราสกิเลย แต่ว่าข้อเสียมันคือมันต้องอยู่ในระยะระแนบเดียวกันคุณผู้ชมไม่งั้นมันจะยิงไม่ได้นะฮะ แล้วก็นี่สายเวทสีชาติ จะเป็นการยิงลูกไฟสีแดงออกไปนะครับผม โอ้ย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  โอ้ยเยอะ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  ตายหมดยัง หายซ่ายัง โอเค ยังไม่เข็ดกันใช่ไหม ความจริงโจมตีด้วยสายเวทอันนี้กันเดียวก็พอนะเพราะว่ามันก็ดูด damage พอสมควรนะฮะ ไม่ตายใช่ไหม มานี่ไม่ตายมันต้องเจอประกายทมิฬกู โอ้ชิบหายกดผิด <laughs> ดันกดท่าผ่านโลกาของสุคุนะซะงั้นนะฮะว่าจะกดท่านี้ซะหน่อย นะครับผม โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ของสุคุนะกับโกโจนะครับผมแล้วก็อาวุธ2ชิ้นนะครับผมก็คือนิ้วสุคุนะกับดวงตาริคุกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ซื้อนะว่าอยู่ตรงจุดไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวรักษาตัวแป๊บ โอเค ก็กลับไปที่ด้านบนนะครับผมแล้วก็มาที่จุด จุดไหนวะ นี่จุดนี้นะครับผม mark ไว้ ไอ้ตรงนี้นักบวชคาริสนะครับผมนักบวชเคอรินนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย จำสถานที่นี้ไว้นะเนี่ยตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะ ผมไม่มี rune อยู่แถวนี้เลยเหรอวะ โอเค นี่เนินไพเนินเขาปราสาททอง มันจะอยู่แถวๆตรงปากทางเข้าราชวังใหญ่คุณผู้ชม นะฮะผมนี่ เดี๋ยวผมพาไปผม mark ไว้แล้วนะสังเกตเสาสีเสาแสงตรงนั้นนะเห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เนี่ยเราขี่ม้าไป นะครับผม ขี่ม้าไป นะครับ เราไม่ต้องสู้กับไอ้พวกนี้ก็ได้นะเพราะว่าไอ้พวกนี้เดี๋ยวไว้เก็บแต้มทีหลังเอาก็ได้ มันจะผ่านเนินตรงนู้นโอเคเมื่อกี้เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้ไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเครูนแม่งตกตรงนี้ด้วย โอเคคุณผู้ชมเห็นตรงไอ้ตรงนู้นไหมหน่วยไกลๆตรงนู้นอ่ะที่เป็นเหมือนประภาคารใหญ่ๆอ่ะ ตรงนั้นนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับ มันจะเป็นจุดเขาเรียกว่าแท่นยักษ์แท่นยักษ์ไอ้แท่นยกยักษ์อ่ะไอ้แท่นยกใหญ่เด็กทัดนะครับผม ก็คือมันจะมาจากตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยมันจะมาจากตรงนี้แต่ว่า มันจะยากตรงที่เราต้องไปทำ quest หาเหรียญ2ส่วนนะครับผมก็คือ มันจะต้องหาเหรียญแถวๆตรงนี้จุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็แถวแคริตอีกจุดหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมมันมีวิธีที่มาง่ายๆคือ มาตรงอุ๊ยแม่งเอ้ยกูกำลังอธิบายคุณผู้ชมฟังมึงเสือกอะไรแล้วฮะ มึงเสือกอะไรฮะ เสือกเหรอ เสือกเหรอฮะเสือกเหรอ กูกำลังอธิบายคุณผู้ชมฟังอยู่ชิบหาย มันจะมีทางมาตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงฝั่งตรงข้ามของซากผาโบราณสถานเนี่ยตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนดันเจี้ยนลับนะครับผม แถวๆเนี้ยนะครับผมสู้กับมังกรดินลาวามาคานะครับผมแล้วก็ พอผ่านเสร็จมันก็จะผ่านตรง โลงศพที่ถูกทิ้งนะครับผมแล้วก็สังเกตเส้นทางว่ามันสามารถ ข้ามเส้นทางตรงนี้มาได้นะครับผมก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาจากตรงนี้หรอกเรามาจากตรงนี้แทนแล้วเราก็เดินมาจากตรงนี้แล้วเราก็จะมาโผล่แถวๆตรงนี้เลยนะครับผม นะฮะคือเราไม่จำเป็นต้องไปที่ไอ้แท่นยกสูงตรงนั้นเพราะว่ามันจะต้องไปทำ quest หาเหรียญ2ส่วนนะฮะ โอเคทันทีที่เรามาครับผมก็มาตรงที่จุดที่ผม mark เลยนะครับผม นี่มาจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ ของน้ำเต้าเรานะครับผมก็ ใครไม่มีก็มาเก็บได้นะครับผมนี่วิ่งมาเรื่อยๆเลย พอวิ่งมาเรื่อยๆปั๊บเราก็จะมาเจอกับ NPC ตรงนี้นะครับผมที่เป็นเหมือนนักบวชอะนะครับผมที่มีเกวียนหรืออะไรเนี่ยติดอยู่ตรงหัวนะครับผม นี่ เขาบอกท่านอยากเรียนมนตาไหมก็กดเรียนมาปุ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะมีไสยเวทของโกโจนะผมมีสีชาติสีคามสีม่วง แล้วก็มีเวทเฉือน ธนูไฟของสุคุนะแล้วก็ อารามสงฆ์นะครับผม แล้วก็ไสยเวทย้อนกลับนะครับผมนี่1 2 3 4 5 6 7วิชาแล้วก็จะมี ดวงตาลีคุกันกับนิ้วของสุคุนะนะครับผมที่เป็น วิปอนนะครับผมราคารูนละ 5,000 นะครับผมแล้วก็วิชาไสยเวทละ500มีอารามสงฆ์นี่แหละที่ราคาอยู่ประมาณ 1,000 นะครับผมนอกจากนั้นก็ราคาละ500แล้วก็มีสีม่วงที่ 1,000 กับ อารามสงฆ์นะครับผมที่เป็น1,000ที่เหลือก็จะเป็นวิชาละ500นะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปนำเสนอ Black Flag ให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยดีกว่า ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผม อันนี้คือผมตีบวกอาวุธมาแล้วด้วยนะ ตีบวกอาวุธของตัว สุคุนะมาแล้ว นี่เห็นไหมจะใช้ประกายทมิฬนะฮะ เอ้ยแน่จะแพรรี่กูอะ เจอประกายทมิฬหน่อยเป็นไง นี่ยิงแม่งใส่เลย เรียบร้อย โอเค ตรงนี้นะฮะ ทางที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะเป็นทางเข้าราชวังใหญ่แล้วนะครับผมก็คือจะเป็นทางเข้า ส่วนของเนื้อเรื่องใหญ่อะส่วนของเนื้อเรื่องหลักในตัวของ ในตัวเกมหลักนะครับผม ถ้าถามว่าตัว mod นี้สามารถใช้ในโลก DLC ได้ไหมคำถามคือใช้ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผู้พัฒนาเขาปรับให้สามารถที่จะ ปรับให้สามารถที่จะเล่นใน DLC ได้แล้ว นี่ดู นี่ผมเข้าให้ดูเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดินแดนต้นไม้ทมิฬนะครับผม ดินแดนต้นไม้เงาอะ นี่เห็นไหมอันตัดเงาเนี่ย เห็นไหมตอนนี้เราสามารถที่จะ มาที่โลกของ DLC ได้แล้วด้วยนะครับผม สังเกตว่าตอนนี้ผมสามารถเปิดแผนที่ได้หมดแล้วนะครับผม แต่ว่าผมยังสำรวจได้ไม่ครบทุกอันนะ เพราะว่ายังไม่ว่างเล่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมกำลังสนใจที่จะลงมอด GTA อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงศึกษานะครับผม นะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ ตรงนี้ มหาพรนะครับผม ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าผมตีบวกอาวุธของสุคุนะกับโกโจหรือยังนะครับผม ไอช่างตีดาบมันอยู่ห้องไหนวะ นี่ช่างตีดาบนะครับผม แม่งยังไม่ตายแช่งทั้งวัน นี่ อันนี้เรายังไม่ได้ตีบวกนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาตีบวกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม นี่ ต้องใช้แร่หินสีขาวด้วยนะ เอ้า ชิบหาย แร่หินขาวไม่พอว่ะ มีขายไหมลุง โอเค ไม่เป็นไร คือผมตีบวกของสุคุนะไปแล้วไงคุณผู้ชม นี่ ผมตีบวกไปแล้ว อยู่ไหนวะ นี่ ดวงตาเลคุกัน แล้วนิ้วสุคุนะกูหายไปไหนอะ นี่ นิ้วสุคุนะนี่เห็นไหม ตอนนี้ผมตีบวก10แล้วนะฮะ ก็คือมันตันอยู่ที่บวก10หินแร่สีขาวอะนะ แล้วตอนนี้ของโกโจอยู่ที่บวก2 <laughs> เนื่องจากว่าดวงตาตีบวกไม่พอนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ตัววิธีไอ้ mod มหาเวทนะผมสามารถใช้ได้ทั้งใน ตัวเกมหลักแล้วก็ในตัวเกม DLC นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ผมใส่ชุดเป็นของโกโจมาไง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็วิธีการลงอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ใส่คลิปเก่าไว้ใต้คลิปไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูวิธีลง mod นะครับผม เพราะว่าหลักการลงไอ้ mod ตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับตัวที่ผมลง Berserk ไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับผม นะฮะ ก็ยังไงก็ลองศึกษาดูกันดูนะครับผม ก็ถ้าไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตอบให้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครผิดพลาดสะดุดอะไรตรงไหนนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม ก็ไว้มาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงนะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ